มีเพียงจุดให้บริการอาหารและน้ำดื่มจากจิตอาสาเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีจุดชาร์จแบตโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อให้ประชาชนที่มาในพื้นที่บริเวณพระบรมมหาราชวังได้เก็บภาพความประทับใจบันทึกไว้ในความทรงจำติดตามได้จากรายงานของคุณนริศลาบุญศรีค่ะ
สายสมรวชิระประพันธ์แสดงภาพลูกสาวด้วยสีหน้าที่ภาคภูมิใจ ที่ตนได้พาลูกสาวมาทำกิจกรรมจิตอาสา ติดริบบิ้นสีดำให้กับประชาชนที่ต้องการไว้ทุกข์แต่ขาดทุนทรัพย์ในการซื้อเสื้อผ้า วันนี้เธอและลูกสาวช่วยกันทำริบบิ้นสีดำเกือบพันชิ้น มามอบให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งในระหว่างที่ลูกสาวของเธอได้ติดริบบิ้น เธอได้ใช้โทรศัพท์มือถือ บันทึกภาพความประทับใจจนแบตเตอรี่เหลือน้อย นาทีนั้นจึงนึกได้ว่ายังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ต้องการบันทึกภาพสำคัญเก็บไว้ โชคดีมากที่เธอเจอจุดบริการที่ชาร์จแบต
อย่างอย่างวันเนี้ย ลูกมาด้วยเนี่ยพี่ก็บันทึกรูปตอนที่เขาเนี่ยมอบ ริบบิ้นให้กับคนเนี่ยเขาเขาบอกแม่แม่อย่าถ่ายอย่าถ่ายพอพอเอาไปให้เขาเขาก็รู้สึกอุ้ยส่งให้พ่อดูอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกว่าเออพ่อหนูมาทำนะหนูมาทำสิ่งที่แบบมีประโยชน์กับคนอื่นนี่ก็คือมันแสดงถึงแบบ เอ่อความ ความรักความอะไรที่ที่เขามีต่อในหลวงที่เขามีปัจจุบันนี้เนาะอีกหน่อยเขาโตไปก็เขาก็คงจะรู้สึกอย่างนี้
ปางครับ ก็นั่งรถ
นายประภาส ปรวนวันประสมชาวจังหวัดลำปาง
มาเมื่อวานรถทัวร์ มาสามทุ่มกว่าแล้วก็มาถึงที่หมอชิต
ออกเดินทางด้วยรถทัวร์ตั้งแต่สามทุ่มเมื่อวานนี้
ประมาณหกเช้า
ถึงบริเวณพระบรมมหาราชวังตอนเก้าโมงเช้า เพื่อร่วมแสดงความอาลัยน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แต่ในระหว่างนั้นแบตเตอรี่โทรศัพท์ใกล้หมด เขาอาจจะพลาดการบันทึกภาพในวินาทีสำคัญ โชคดียังมีจุดบริการที่ชาร์จแบตเตอรี่ ให้คนที่ไม่มีแบตเตอรี่สำรองอย่างเขา ได้มีโอกาสได้บันทึกภาพความสำคัญเก็บไว้ในชีวิต
ดีดีมากเลยครับ เพราะว่าอย่างอย่างยิ่งต่างจังหวัดอย่างผมเนี่ย ไม่แบตเตอรี่เนี่ยมันมันคือเก็บแบต ได้ไม่นานใช่ไหมครับ ทีนี้เราหาที่ชาร์จมันก็ลำบาก มันก็ต้องหมดไป ผมก็มีที่บริการอย่างนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ ช่วยได้เยอะ ครับ
ความสำคัญที่เรามองว่าช่วยได้เยอะเนี่ยค่ะ เราต้องการที่จะมีโทรศัพท์มือถือไว้ทำอะไรยังไงอะคะ
อ๋อโทรศัพท์มือถือก็อยากถ่ายรูปเก็บไว้ความทรงจำครับ ที่ได้มา ก็ อยากถ่ายรูปไว้ให้ลูกๆหลานๆดูด้วย ครับ
ทุกคนล้วนต้องการใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพความทรงจำด้วยตัวเอง ซึ่งจะกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่หาชมได้ยาก แต่ในนาทีสำคัญเช่นนั้น บางครั้งแบตเตอรี่โทรศัพท์กลับไม่เป็นใจ หมดไปอย่างกระทันหัน จุดบริการชาร์จแบตเตอรี่เล็กๆแห่งนี้ จึงช่วยต่อเติมนาทีสำคัญอันยิ่งใหญ่นั้นด้วยได้ นริศลาบุญศรี สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
และในวันพรุ่งนี้นะคะ กรุงเทพมหานครจะจัดเตรียมเต็นท์และเก้าอี้นะคะ ที่บริเวณด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรีเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเพิ่มเติมด้วยค่ะ